เฮงเฮง เฮงเฮง สวัสดีเจ้าเฮงเฮง เฮงเฮง สาวสวยบนดอยสูง ไปวิ่งเล่นมาหอบแฮกๆเลย จริงๆแล้วเฮงเฮงเป็นสาวสวยจากอำเภอสารภีนะคะ ไปรับมาจากอำเภอสารภี รับตอนเฮงเฮงได้ 1 เดือนกว่าๆ เพราะว่า เจ้าของเขาจะเอาไปทิ้งวัด คอกนี้มี 6 ตัว เจ้าของเขาเลี้ยงไม่ไหว สงสารเขาอะ ว่าจะไม่เลี้ยงแล้วนะ เลี้ยงหมานี่ภาระเยอะมาก ก็เลยดั้นด้นไปรับมา ดั้นด้นไปสารภีเพื่อนางเลย <laughs> ไม่รู้จะเอาตัวไหนอะ ถ้าเราช่วยตัวหนึ่งแล้วที่เหลือก็ต้องไปเป็นเด็กวัดใช่ปะ ไปเป็นหมาจรจัดอะไรอย่างเงี้ย เราจะช่วยตัวไหนอะ ก็สงสารที่เหลือ ตัดสินใจไม่ถูก ก็เลย ภาวนาในใจ ถ้าตัวไหนมีวาสนาต่อเรา ขอให้เขาเดินมาหาเราอย่างเงี้ย แล้วเฮงเฮงก็วิ่งมาหา มากับอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเป็นตัวผู้ สีน้ำตาลค่ะ ทางคอกมีเฮงเฮงสีดำอยู่ตัวเดียวเนาะ อีกตัวหนึ่งชื่อจีจี้สีนี้เลย จีจี้สีน้ำตาลนี่เป็นตัวผู้ รับมา 2 ตัว รับมาอยู่บนดอย เฮงเฮงมาเป็นเจ้าบนดอย ตอนนี้จีจี้เสียได้ปีกว่าแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นแถวบ้านหมากับแมวตายแบบเกลื่อนเลย เพราะว่าเป็นโรคระบาด เป็นโรคลำไส้ จีจี้นอนซมได้อาทิตย์กว่า ช่วยหมอช่วยไม่ได้ จีจี้เสียเนี่ย โอ้ย ตายในอ้อมกอดแบบ หมาหมดลมในอ้อมกอดนะ หลังจากนั้นเฮงเฮงก็ทรุดต่อ พอเฮงเฮงทรุดแบบ 7-8 วันไม่ไหวแล้ว ยกหัวไม่ขึ้น ไม่ยอมกินข้าว อ้วก แบบเหม็นมาก เหม็นจนแบบ แมงวันตอมหึงเลย ตรงเนี้ยแมงวันเยอะมาก นอนกอดหมาอยู่หลายคืนอ่ะ เพราะกลัวไม่ทันดูใจเขา กลัวเขาเสีย ร้องไห้นอนกอดหมา <laughs> เขาทรมานนะ ไม่รู้ทำไง ก็เลย ตัดสินใจว่า มัน ฟางเส้นสุดท้ายแล้ว ก็เลยตัดสินใจเอาน้ำหมักป้าเชงที่ตัวเองหมักไว้ ตั้งแต่ปี 53 ขยายแล้วเป็นน้ำมหาบำบัดแล้ว สมอลูกยอ มะขามป้อมลิ้นจี่ลำไย ขิงข่ากระชาย เยอะแยะ เอามาผสมน้ำผึ้งแล้วก็ ดูดใส่สลิงให้เฮงๆกินเช้าเย็น วันละ2สลิง พอวันที่3เฮงๆลุกยืนได้แล้วก็ กินข้าวได้แบบ ดีใจสุดๆไม่คิดว่า เขาจะรอด ร้องไห้ดีใจ แบบ ขอบคุณสวรรค์นะ ขอบคุณป้าเชงที่ช่วยชีวิตลูกสาวไว้ ขอบคุณสวรรค์ที่ ยังเมตตาเราเนาะเฮงเนาะ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ส่งเฮงเฮงมาให้ค่ะ อยู่ด้วยกันนานๆนะเฮงเฮง ถึงจะดื้อถึงจะแรดแม่ก็รักนะจ๊ะ